สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ทั้งลึกลับ และชวนขนลุกนิดๆมาฝากกันค่ะ เวลาเรานึกถึงมัมมี่อียิปต์โบราณ เรามักจะเห็นภาพร่างที่นอนสงบ ปากปิดสนิท เหมือนคนกำลังหลับไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า มีมัมมี่บางร่างที่หน้าตาไม่ได้สงบเลย ปากอ้ากว้าง ใบหน้าบิดเบี้ยว เหมือนกำลังกรีดร้องสุดเสียง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
แค่ฟังก็หลอนแล้วค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะคะ หรือว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่ปากมันอ้าออกหลังความตายเฉยๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วหลังความตายกล้ามเนื้อจะคลายตัว ขากรรไกรล่างอาจตกลงมาทำให้ปากอ้าเองได้ นี่คือสาเหตุพื้นฐานเลยครับ แต่ชาวอียิปต์โบราณเขารู้เรื่องนี้นะ เลยมีขั้นตอนพันผ้าลินินรัดขากรรไกรเอาไว้เพื่อให้ศพดูสงบ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นมัมมี่ที่ปากอ้าเหมือนกรีดร้องเนี่ย ต้องมีอะไรที่ผิดธรรมดาแน่นอนค่ะ
สาเหตุแรกที่เจอบ่อยคือ ถูกลงโทษครับ มีเคสดังสุดๆ คือ บุรุษนิรนามอี หรือที่ภายหลังนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเจ้าชายเพนทเวอร์
อ๋อ เจ้าชายที่เกี่ยวข้องกับกบฏ Harem ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เรื่องคือเจ้าชายเพนทเวอร์ ถูกกล่าวหาว่าร่วมวางแผนลอบปลงพระชนม์ฟาโรห์รามเสส ที่เป็นพระบิดาของตนเอง แต่แผนแตกครับ เจ้าชายถูกตัดสินว่ามีความผิด และน่าจะฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอหรือถูกบีบคอ ผล ซี ที สแกนยังพบว่าปอดของพระองค์พองผิดปกติ คล้ายเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ฟังแล้วน่ากลัวสุดๆค่ะ แล้วศพของพระองค์ล่ะคะ
นี่แหละครับ โดนลงโทษซ้ำหลังความตาย ศพไม่ได้ถูกทำมัมมี่ตามพิธีศักดิ์สิทธิ์แบบฟาโรห์หรือเชื้อพระวงศ์ทั่วไป แต่ถูกห่อด้วยหนังแพะหรือหนังแกะ ซึ่งคนอียิปต์โบราณถือว่าไม่บริสุทธิ์ ผลเลยทำให้ปากไม่ได้ถูกมัดไว้ ร่างที่เหลือจึงมีใบหน้าบิดเบี้ยว ปากอ้าเหมือนกำลังกรีดร้องจนทุกวันนี้
ฟังแล้วทั้งน่าสงสารทั้งน่าขนลุกนะคะ เหมือนโดนประณามสองชั้นเลยค่ะ <laughs> แล้วมีมัมมี่ที่กรีดร้องแต่ไม่ได้ถูกลงโทษบ้างไหมคะ
มีครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือ cadaveric spasm หรือภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งขณะตาย เกิดขึ้นได้ยากมาก มักเจอกับคนที่ตายอย่างเฉียบพลันและเจ็บปวดสุดๆ เช่น หัวใจวายรุนแรง
งั้นถ้าตอนสิ้นใจเขากำลังร้อง ปากก็จะค้างอยู่อย่างนั้นไปตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนถูกแช่แข็งวินาทีสุดท้ายเอาไว้เลย ตัวอย่างที่ชัดเจนคือเจ้าหญิงเมริตามุนที่ถูกทำมัมมี่อย่างประณีตสมบูรณ์ แต่ปากยังอ้าค้าง ผล ซี ที สแกนบอกว่าเธอมีโรคหลอดเลือดแดงแข็งขั้นรุนแรง และน่าจะเสียชีวิตกระทันหันจากหัวใจวายเฉียบพลัน พอทำมัมมี่ทันทีในสภาพที่ร่างยังเกร็งค้าง เลยกลายเป็นมัมมี่กรีดร้องไปครับ
โห ฟังแล้วเหมือนร่างกายเล่าถึงความเจ็บปวดวินาทีสุดท้ายออกมาเลยค่ะ ยังมีอีกเคสหนึ่งที่ฉันเคยได้ยินว่าโด่งดังมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือ The Screaming Woman ค้นพบปีคศ หนึ่งเก้าสามห้า ร่างนี้ถูกทำมัมมี่อย่างหรูหรามาก ทั้งใช้เรซินนำเข้าจากต่างแดน ย้อมผมด้วยเฮนน่า ใส่วิกประดับแร่ควอตซ์และเครื่องประดับทอง
โอ้โห อย่างกับเจ้าหญิงเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่เธอเสียชีวิตตอนอายุประมาณ สี่สิบแปด ปี และนักวิทยาศาสตร์ใช้ ซี ที สแกนศึกษาพบว่า เธอน่าจะเสียชีวิตแบบกระทันหันและทรมานมาก ภาวะกล้ามเนื้อเกร็งค้างเลยทำให้ปากอ้าเหมือนกรีดร้อง และเพราะทำมัมมี่ทันทีใน สิบแปดถึงสามสิบหก ชั่วโมงหลังตาย เลยเก็บท่าทางนั้นไว้จนถึงปัจจุบัน
นี่แปลว่าแม้จะถูกทำมัมมี่อย่างหรูหรา ก็ยังไม่สามารถปกปิดวาระสุดท้ายที่เจ็บปวดได้เลยนะคะ
ที่น่าทึ่งคือนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ใช้ทั้ง ซี ที Scan ดี เอ็น เอ Analysis และการตรวจทางเคมี มาช่วยไขปริศนาจนรู้ที่มาของมัมมี่กรีดร้องเหล่านี้
สรุปคือมันไม่ได้มีคำตอบเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บางรายถูกลงโทษจนไม่ได้ทำมัมมี่ครบ บางรายตายกระทันหันจนกล้ามเนื้อเกร็งค้าง และบางรายอาจเป็นแค่ผลจากกระบวนการทางธรรมชาติหลังความตาย แต่ทั้งหมดก็สะท้อนให้เห็นทั้งดราม่าทางการเมือง ความเชื่อ และความจริงทางชีวภาพของชาวอียิปต์โบราณ
จากที่เคยนึกว่าแค่มัมมี่กรีดร้องเท่ากับตายทรมาน พอฟังแล้วจริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เห็นแน่กรีดร้อง แต่เบื้องหลังมีเรื่องราวที่มากกว่าหนังผีแน่นอน
เรื่องราวของมัมมี่กรีดร้องทำให้เราเห็นเลยค่ะ ว่าวิทยาศาสตร์กับประวัติศาสตร์ ช่วยกันคลี่คลายปริศนาที่ค้างคามาหลายพันปีได้
และยังเล่าออกมาเป็นเรื่องสนุกได้ด้วยครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ